เมื่อคุณได้คอมเป็นเพื่อน
ไปขนาดนี้เนี่ยจบแล้ว
ล้มบ่อยจังอะ ตาย
โดนตึงโดนตึง
เฮ้ย
โอ้โฮ ทำไมมันง่ายจังวะ
เดี๋ยว
เปิดได้ byarlant isolde
มาสู่ล่าสุดยอด
เฮ้ยได้เจกันเอคอร์ดไท
<laughs> มึงจะให้บ่อยเยอะ
ก็มันเปิดได้จาก15เหรียญอ่ะ ให้กูไม่ตกใจได้ยังไง Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Lancelot Albion อ้าวไม่ใช่เหรอ คุณกำลังอยู่กับหุ่นที่สามารถเหินกลางอากาศบนฟ้าได้ เพราะมันคือหุ่นในตระกูลของ byarlant อีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกผสมระหว่างทั้งสองรุ่นที่ผ่านมา ชื่อของมันก็คือ byarlant isolde จาก Gundam Twilight Axis ก็เป็น byarlant ที่ได้มีการ remodel ใหม่โดยอ้างอิงจาก byarlant ตัวเดิม แต่ได้มีการติดตั้งแทงข้างหลังเพิ่มเหมือนกับตัว byarlant custom เพื่อให้สามารถบินได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นและเพิ่มความรวดเร็วในเวลาที่บิน และได้ทำส่วนหัวให้คล้ายๆกับ gundam มีเขาและสองตาในส่วนที่ทดแทนพลังในการโจมตีประชิดของกรงเล็บตัว byarlant custom ตัวหุ่นก็เลือกที่จะใช้แขนแบบดั้งเดิมของตัว byarlant เก่า ที่จะเป็นแบบถือ beam saber แทน จึงเรียกได้ว่าร่างอิโซเดนั้นเป็นร่างที่ผสมผสานระหว่างตัว byarlant เก่า แล้วก็ byarlant custom ได้อย่างลงตัวสำหรับ byarlant isolde ที่อยู่ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวล เลเวลแรก cost 600 เลเวล2 cost 650 เป็นหุ่นสายฟ้า แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก Mega Particle Cannon แบบ 5 นัด ซึ่งสามารถชาร์จได้ ถ้าหากชาร์จแล้วก็จะเป็นการยิง แบบ stun อย่างต่อมา beam saber ฟันได้หมด 2 ที อย่างต่อมา Double Mega Particle Cannon เมื่อกี้เป็นแบบมือเดียวแต่ว่าอันนี้จะเป็น 2 มือ ซึ่ง 2 มือนั้นจะเป็นยิงทีเดียว stun นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้าย Double Beam Saber ฟันได้ทั้งหมด 2 ทีเช่นเดียวกัน หมดแล้วครับเราพูดทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นนั้นมี maneuver แล้วก็ตัวหุ่นนั้นสามารถ evade ได้ 2 ที หุ่นที่บินบนฟ้าได้ก็ต้องพุ่งบนอากาศได้ และแน่นอน ตระกูล byarlant ทุกตัวต้องบินได้ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูท่าเคาน์เตอร์ นี่ท่าฟันเคาน์เตอร์โอเคอยู่ วิธีการเล่นตัวนี้ครับ ถ้าใครที่เคยผ่านมือ byarlant custom กับ byarlant ธรรมดามาแล้ว เอาวิธีการเล่น 2 ตัวนั้นมาประยุกต์ใช้ได้อย่างสบายครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่น ผมจะรวบยอดให้ คือการเล่น byarlant เนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะทำ damage จากข้างบน ซึ่งตัวนี้มีปืนที่รัว จากปืนปกติของมัน หรือปืน stun ที่สามารถทำให้เรานั้นเข้าไปฟันกลางอากาศได้ อย่างนี้ combo เมื่อกี้คือ combo ที่ใช้กันแบบปกติ เพราะตัวหุ่นมันมีอาวุธยิง 2 แบบ อาวุธฟัน 2 แบบก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตัวปืนเนี่ยผมแนะนำว่าปืนหลักเอาไว้ยิงทำ stack จน stun ได้ดีกว่า เพราะมันรัวและมันหลายนัด ถ้าโดนเต็มชุดหนึ่งก็สามารถ stun ได้ อาจจะไม่ต้องใช้ปืน stun อย่างเดียว เพราะยังไงเราก็มีความได้เปรียบตรงที่เราสามารถโจมตีศัตรูจากกลางอากาศได้อยู่แล้ว หุ่นตัวนี้มีความลับอย่างหนึ่งตอนที่มันบินนะครับ เดี๋ยวคุณลองดูดีๆ สังเกตไหมครับว่าทำไมตอนแรกผมยิงแค่ 360 พอผมยิงอีกทีนึงทำไมมันถึงเป็น 540 เหตุผลก็เพราะว่าตัวนี้มี skill ที่เรายิงในขณะที่เราบินอยู่แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้ขยับไปไหน แล้วจะทำให้ damage แรงยิ่งขึ้นครับ สังเกตที่หลอดเลือดว่าตอนที่ผมขยับเนี่ย attack มันจะเบาลง แต่ถ้าเกิดผมอยู่นิ่งๆปั๊บ attack จะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวลองดูตอนแบบผมยิงแบบปืนคู่ ยิงปืนคู่ 1980 แต่ถ้าเกิดผมอยู่นิ่งๆ แล้วยิง ตามนั้นแหละครับ ก็เป็น skill ที่รู้ไว้ก็ดีเพราะตัวหุ่นมันสามารถทำ damage ให้แรงขึ้นได้จากการบินอยู่นิ่งๆ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยใช้ยากเพราะอาจจะทำให้เราตกเป็นเป้านิ่งของฝั่งศัตรูได้ แต่ในระหว่างที่เราบินอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วกดยิงเนี่ยมันก็ยังมี skill ที่ช่วยทำให้เรานั้นลดการใช้ boost และไม่โดนยิงร่วงง่ายๆอยู่ ไม่จำเป็นต้องบินอยู่เฉยๆแล้วยิงเสมอไปนะครับทำได้ในเฉพาะบางจังหวะก็พอ แต่บอกเลยว่าถ้าใครเคยเล่น byarlant ตัวที่มันผ่านมามาเล่นตัวเนี้ยปรับตัวไม่ยากเลยครับ เล่นคล้ายๆกันด้วยความที่เป็นหุ่นฟ้าก็เล่นแบบจริงๆ สลับกับฟันได้เรื่อยๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสลับ byarlant isolde ที่ผมจัด part เอาไว้นะผมจัดเอาไว้ยังไง สลับ byarlant isolde ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 600 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็เป็นดังนี้ Thruster เลเวล3 1 Space Frame เลเวล2เกราะเลเวล5กันฟันเลเวล3กัน beam เลเวล2แล้วก็ Model Frame เลเวล2กับ 1 ก็เพิ่มอึดเพิ่มค่าป้องกันให้มัน และก็ที่สำคัญเลยคือเพิ่ม boost ให้เต็มหลอด byarlant เนี่ย boost เนี่ยสำคัญมากครับ ในเมื่อเราเล่นหุ่นที่มันบินบนกลางอากาศได้เราก็ควรจะอัด boost ให้เยอะๆจะได้บินนานๆนะครับ ให้มันสมกับเป็นหุ่นเหินฟ้าหน่อย ส่วนเรื่องอาวุธก็ทุกอย่างก็เป็นอาวุธประจำตัวของตัว byarlant isolde ทั้งหมดเลย ทั้งอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรอง ส่วนเรื่อง skill ก็มี Elevate ได้ 2 ที Flight System ถึงเลเวล 3 ก็กด touchpad เพื่อเข้าสู่โหมดบิน Maneuver Level 1 พอทนทานได้ แล้วก็อย่างสุดท้าย Immobile Aerial Fire ในขณะที่บินอยู่ไม่ได้ขยับแล้วกดยิงจะเพิ่ม damage ขึ้น 50%แล้วก็ยังจะลดการกิน boost แล้วก็การโดน stack ใดๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหุ่นที่เปิดได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีหลายๆคนแบบอยากให้ทำเพราะในเมื่อผมก็ทำพวก byarlant มาตั้ง 2 ตัวแล้วก็เอาให้มันครบซีรีส์เป็นไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ byarlant isolde เมื่อได้ลงสนามจริงนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อย่าหาเวลาเล่นตัวนี้มานานละ ก็เล่นบ่อยมากๆ แต่ว่าทุกครั้งที่เล่นอ่ะลืมอัดคลิปรอบนี้เลยอัดหน่อย จะได้รู้ว่า มันคือตัว downgrade จาก custom แต่ว่าก็เก่งอยู่ดี แต่แค่เราไม่ต้องเล่นแบบ เข้าไปหาเหลือง
作戦スタートです。
อย่าให้พี่ได้ขึ้นที่สูงก็พอ เฮ้ยมีคนบินมาอ้าวตัวเดียวกัน ยิง ลงเอ้าเหี้ย <laughs> บูทหมดพอดี ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นก็มีตัวเหมือนกับเรานะครับ สังเกตดู ไอ้หน้ามันก็พอแล้วครับ มาละ แล้วก็ดาบมันอะดาบมันถือสองมือเหมือนกัน เหมือนกับแลนสล็อตเรา อุ้ย เอายิงหลังกูเฉย เออ ถอยไปถอยต่อไปถอยกูเอง นี่จิ้มเอาแม่งจิ้มกูล่วงด้วย <laughs> เอาเต็มมัดเต็มหน่วยเลยนะ เฮ้ยไอ้นี่มันเอาต่อวะ จิ้วเรียบร้อย ไปต่อ นี่ยิงกันขัดใจมันขัดใจมัน รัว เนี่ยวิธีการเล่นก็คล้ายๆกันเลยแค่ บีมมันใหญ่กว่าเหมือนกับตัว คอร์ส500ต้องเรียกว่าตัวธรรมดา ใครอยู่ตรงนั้นอะไปหาแป๊บ พี่มาแล้วครับอุ้ยเฮียแรงเอาเหลืองนี่ว่ะเอาติด ยิงเอาเฮียบุญหมดเปิดไปกดกิ้ง ไม่นอนหน้ารอดเฮ้ยแล้วพี่หลัง เอาเฮียไม่มองเอาโอเคเรียบร้อยยิงไม่โดน <laughs> เกิดใหม่
めげずに行きましょう。
เฮ้ยใคร ตัวเดียวกันนี่หว่าแต่นี่มันเป็นน้องชายสวัสดีน้องชาย นี่ ฟาดไป ที่สูงต่อ อ้าวตัวเดียวกันนี่หว่าสวัสดีครับ ปล่อยมาเลย สร้างความประคาญมันเรียบร้อย
頼もしいですね。
โอเคตอนนี้ไม่มีใครละ น่าจะไปดูตรงนั้นกันหมด
確認。いい感じですよ。
นะเห็นนะตัวหนึ่ง แต่น่าจะเก็บไปก่อน อ้าวได้ด้วยวะ <laughs> ยิงเนียนๆ ยึดเลยเยี่ยมมาก กำลังได้เปรียบเนี่ย ไม่ใช่เป็นลางแต่ว่า
制圧確認。
กำลังได้เปรียบจริงๆ
いい感じですよ。
รอฝั่งนั้นเข้ามาก็พอไอ้นู่นสี่
に奪われました。でも
ส่องก่อนตัวอะไร
まだやりようはあります。
ไอ้ลงกันแล้วลงกันละ เฮ้ยมีตัวเราลงมาไปก่อนละ เดี๋ยวถ้าเข้าไปตอนนี้ โดนลุมแน่นอน เราไม่ต้องรีบรอแม่งมาก็ได้ มันขึ้นมาละมันห้าวมันห้าว เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนปล่อยเขาสู้ไปก่อนเดี๋ยวรอรีบูทเสร็จ อ๋อ ไนฟิเกอร์ ธรรมดาด้วยนะ มาถึงไนฟิเกอร์วีธรรมดาไม่ใช่สเปซไทย แทงโอ้สวยมาก สตาร์เบิร์สสตรีมคู่ สวัสดีครับล่วง แทงจิ้มจิ้มโคตรแรง รอ โหไนฟิเกอร์แบบคนดีด้วยนี่หว่า เอา
味方が敵モビルスーツを撃破。
เฟดีไลเฟิลมาใช้แต่เสียใจด้วยบาย <laughs>
戦機撃破です。
เล่นสายท่ายาก
味方機が撃墜。
ไอเมตุ ดไข่ อย่าไปก็ไปไป เอาพี่ลงงี้เลยเหรอ ช่างแม่ง สวัสดีครับลอยลอยลอย คนที่มีเกาะหนาๆมักจะไม่ชอบการโดนยิงสแต็กอุ้ย ลงดีกว่า เฮ้ยสวัสดีครับ แอร์มาแอร์มาไม่รู้แอร์มาตรงไหนกูถอยก่อน
機が撃墜。
มาเปล่ามาเปล่า นี่ เนียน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 
味方機が撃墜。
เผลอกดชาร์จทุกทีเลยสิ่งนิสัย
有効。
เฮ้ยนู่นนู่นมาละบนบนบน
設置に成功しました。
ปับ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  ขัดใจขัดใจกันขัดใจมันขัดใจมันเฮ้ยมีคนบูทหมดเหมือนกูเลยชอบฟันแล้วบูทหมดเนี่ยนิสัยเสียเหมือนกันเลยแทงแทง เฮ้ยไปไหนมานี่เลย
攻撃支援が来ます。
ไปไหนฮะ อ้าวฟาดไม่โดนเสร็จกูเรียบร้อย
味方が敵
ทีหนึ่งเกือบตายเกือบตาย
部隊からの支援砲撃が来ます。
ถอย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 เฮ้ยนั่นไง
攻撃終了です。支援
เจอน้องชายฟันข้างหลัง
のようです。
น้องชายฝรั่งเหรอเจอกูบ้างฟันข้างหลังเหมือนกันแล้วฟันตรงๆด้วย
危険エリアから離脱してください。
เฮ้ยแอร์ฝั่งเราด้วย
敵モビルスーツを撃破。
แต่ก่อนอื่น ไหนๆกูต้องกูไม่รอละ เอาไปหมดได้เลยไป เออ
残り
โดนทั้งกูโดนทั้งมัน แล้วก็มาตายกับเดตุ๊ดไข่เหมือนเดิมเฮ้ยลงวอลแทง เฮ้ยวอลแทงสู้เขาเอาตายแล้วเอายัง ปล่อยนะเพื่อน โอ้ ตายทำดีแล้วเพื่อน
めげずに行きましょう。
ส่งแอร์
カンマです。長距離通信の準備私がきつい。座標を特定しました。
โอ้ก่อกลุ่มกันแน่น มาเลยแลนสล็อตของฉัน
後方部隊からの支援砲撃が来ます。
ไปโอ้ก็ผิด
味方が敵モビルスーツを撃破。
เผลอกด
砲撃終了です。
<laughs> กระโดดก่อนทุกทีก่อนนะแต่กดทัดแพด
支援砲撃の効果はかなりのものです。この勢いに乗りましょう。
หน่อย ยิงคาไตมันยิงมัน ยื้อไปก่อนเลยยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนเอาไม่มองหลังไม่มองเอาโอ้ยแทงไม่โดนเสียดาย
残り時間1分。
ตบหนึ่งที
油断せず、このまま押し切っちゃいましょう。
สวัสดีน้องชายอีกรอบ อุ้ย
味方が敵モビルスーツを撃破。
อุ้ยสวยครับรอด
頼もしいですね。
ยิงแข่งยิงกันยิงแข่งกันยิงแข่งกัน เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ระหว่างรอรีบูท มา จิ้มจิ้ม ตบถึงทีสวยงามเอาขอโทษ
味方が敵モビルスーツを撃破。
อย่าว่ากันนะฉันฆ่ามันตาย
頼もしいですね。
เอาไปขอโทษ EXS ไม่ใช่ S gundam แต่ GP มันขอโทษเราแทนไม่เป็นไร ไม่เดี๋ยวต้องบอกว่าไม่เป็นไรบอกเป็นอย่างดอก บอกเป็นอย่างดอกเอาไม่โดน ตบแม่งเลยแล้วกันไหนแล้วก็หมดเวลาละป้าบป้าบ แล้วโกโบนหมดอีกแล้ว
損傷軽微。戦闘継続に問題ありません。
วีแขนจัดแขนจัดแม่งมาครบทุกคนโอ้ยลงแขกลงแขก
頼もしいです。
ลงแขกกันโหดมาก ลงแขกกันโหดมากตบแม่ง
作戦時間
เอาลงฟันอะไรเนี่ย
終了。
ไม่งั้นได้อีกคอมโบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร
作戦大成功です。
นี่ขนาดไม่ได้แบบยิงบินอะไรเนี่ย <laughs> เห็นคนเขาไม่มองรีบเข้าไปตบต่อเลยโอ้โหเอาไปเลย3ท็อป สุดยอด
称賛されましたか？
เฮ้ยมีการกด
よかったですね。
สรรเสริญด้วย2 คนเลยโอ้โหสุดยอด
称賛されましたか？よかったですね。
<laughs> และสำหรับอัลเบียนโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว byarlant isolde จาก Gundam Twilight Axis หุ่นตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。